thaithai Mouth to Mouth
กลับเข้ามาสู่ช่วงของ thaithai Mouth to Mouth นะคะ วันนี้เรามาเปิดที่มาบทสวดมนต์ท่อนแรก โควิดมาน้ำตาไหลของพี่จินตหรานะคะ ก็ยังคงระบาดกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ ซึ่งก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่รักษาหายแล้วก็เยอะนะคะ แต่ก็มีติดเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งก็สร้างความกังวลให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งทางด้านประเทศไทยเองช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีเหล่าศิลปินดาราหลายคนนะคะ ได้ออกมาให้กำลังใจโดยผ่านเสียงเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเชื้อไวรัสดังกล่าวนะคะ ทั้งการป้องกันแล้วก็เป็นการให้กำลังใจด้วย รวมถึงวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงนั่นก็คือพี่สาวคนสวยคนนี้ อมตะตลอดกาลพี่จินตหรา พูนลาภนะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะได้ฟังกันแล้วสำหรับโควิดมาน้ำตาไหลนะคะ จากศิลปินสาวชื่อดังพี่จินตหรา พูนลาภ แล้วก็แน่นอนว่าอาจจะสะดุดกับท่อนแรกของเพลงนะคะ ซึ่งเป็นบทสวดมนต์อาจจะสงสัยว่าคือบทสวดอะไรมาจากไหนนะคะ วันนี้เราจะมาเผยคำตอบกัน แต่ก่อนที่จะไปรู้คำตอบเนี่ย เราไปฟังกันก่อนเลยค่ะ
พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจ โรคภัยทั้งหลายวินาศสันติ
เมื่อสักครู่นะคะก็คือท่อนแรกของเพลงซึ่งเป็นบทสวดมนต์ในเนื้อเพลงของพี่จินตหรานะคะ ซึ่งเป็นพระคาถาของสมเด็จพระพุทธกัสสปหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนะคะ กล่าวไว้ว่าพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายจงวินาศสันติ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายจงวินาศสันตินะคะหลวงพ่อบอกคาถานี้ไว้เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมนะคะ พุทธศักราช 2520 ว่าคาถาบทนี้ท้าวเวสสุวรรณ มาให้ท่านบอกว่าให้สวดมนต์ไว้ทุกคืน ก่อนอื่นเนี่ยให้ระลึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีสมเด็จพระพุทธกัสสปทรงเป็นประธานนะคะ เพราะท่านเป็นเจ้าของพระคาถานี้ ส่วนบทในบรรทัดที่2เนี่ยนะคะ ช่วยรักษาโรค ท่านบอกว่าใช้เสกน้ำให้กิน เสกอะไรให้กิน เสกข้าว เสกอาหาร หรือว่า แม้แต่ใช้เสกในยาพิษเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ยาพิษเนี่ยสลายตัวไปได้ด้วย ก็เรียกว่าเนื้อหาเพลงโดยรวมนะคะ ก็เพื่อให้กำลังใจคนที่ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งมีเนื้อหาประมาณว่าตอนนี้ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานกำลังเร่งช่วยเหลือประชาชน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นเองค่ะ
thaithai Mouth to Mouth.